โอ้ เป็นจังไดเนาะเพื่อนนี่เนาะ มานำกันดีๆก็เครียดด้วยกัน โอ้ปากบ่เว้ามิดซีดีโอ้ยมึงนะ อยู่ดีๆก็เครียดให้กัน ที่ไม่นี่แล้วบ่ไปนำแล้ว ไก่ไก่กระดอนนะคุณนะมึงนะคุณ ส่วนที่ฮอดบ้านครับ ห้าร้อยประมาณห้าร้อยกว่าเมตรนี่นะครับ ที่ไม่นี่แล้ว เครียดก็ถิ่มไว้นี่แล้วจะเครียดหยังไห้ มามก็ดีๆก็บ่ปากบ่เว้าโอ้ยเนาะ มันเป็นหิวน้ำมื้อไหนบุเนี่ย มึงดิ โอ้ย หิวน้ำมีเดีย เมืองเพีย <laughs> ย่างไปเอาน้ำมาฝากกับน้ำมาฝากเพื่อน <laughs> เพื่อนหิวน้ำ เครียด มามกันดีๆก็บ่ปากบ่เว้ามิดซีดีไปเฮ้อเครียดแล้วว่าเพื่อนเนี่ยว่า เพื่อนเครียดให้ครับ ต้องใส่หิวน้ำแห้ง นี่ เอาน้ำ เขียวมาฝากเพื่อนครับ <laughs> เพื่อนเพื่อนหิวน้ำหิวแห้งมึงมึงกินน้ำเพื่อน พูดนะ กินดาวกินดาวพูดนะหิวแห้งอีกดิ ว้า กินดาวกินดาวเลยมันเป็นหิวน้ำ ก็เป็นเครียดแหละแม่ เป็นหิวน้ำมาได้ห่วย ทิมไม่หนีแล้ว ไก่ก็ดอไว้บ่ไปน้ำแล้ว เศร้าเครียดระบาดเนี่ย ได้กินน้ำแล้ว ไปสิพากลับบ้านเศร้าเครียดได้แล้ว